Money Wise เช้านี้พาไปสำรวจหุ้นของ TRC ครับล่าสุดเดินหน้าเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในตัวเหมืองแร่โปแตสอาเซียนอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้เขาก็มีการวางมัดจำงวดที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว 355 ล้านบาท ส่งผลให้ทางบริษัทเองนะครับก็เข้าไปถือหุ้นในเหมืองแร่อาเซียนนะครับเหมืองแร่โปแตสอาเซียนเพิ่มขึ้นเป็นครับตอนนี้ 14% ด้วยกันจากก่อนหน้านี้เองนะครับก็ถือหุ้นอยู่นะครับในสัดส่วน 4.18% ซึ่ง TRC เองก็คาดการณ์นะครับว่ากระบวนการเข้าซื้อหุ้นของเหมืองแร่โปแตสอาเซียนน่าจะแล้วเสร็จในช่วงของไตรมาส 1 ปีหน้าปี 2559 โดยจะใช้เงินต่อจากนี้อีกประมาณสัก 1,000 ล้านบาทนะครับเพื่อที่จะถือหุ้นในสัดส่วนประมาณสัก 40% ครับพูดถึงตัวโครงการเหมืองแร่โปแตสอาเซียนถือว่าเป็นโครงการลงทุนขนาดใหญ่มูลค่าการลงทุนถือว่าสูงทีเดียวนะครับประมาณสัก 40,000 ล้านบาทเป็นโครงการที่อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิเกิดจากความร่วมมือนะครับระหว่างไทยกับอีก 5 ชาติสมาชิกอาเซียนไทยถือหุ้นผ่านทางกระทรวงการคลังในสัดส่วน 20% แล้วก็เพิ่งได้รับการประทานบัตรไปนะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอายุสัญญาสัมปทาน 25 ปีนะครับโครงการนี้ครับก็เดินหน้านะครับที่จะผลิตปุ๋ยโปแตสนั่นเองซึ่งปัจจุบันครับประเทศไทยมีความต้องการใช้ค่อนข้างเยอะแต่เราใช้ในประเทศไม่เพียงพอครับต้องนำเข้าจากต่างประเทศแต่ละปีถือว่าสูงทีเดียวครับมูลค่ากว่า 10,000 ล้านบาทดังนั้นหากสามารถผลิตได้ในประเทศก็จะช่วยลดต้นทุนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับโดยโครงการนี้ก็น่าจะเริ่มเดินเครื่องผลิตปุ๋ยคือปี 2562 กำลังการผลิต 1.1 ล้านตันต่อปีด้วยกันนะครับถือว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่ถามว่า TRC จะได้รับประโยชน์อะไรจากโครงการนี้แน่นอนครับการเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับปัจจุบัน 14% ก็มีโอกาสที่จะเข้าไปรับงานก่อสร้างนะครับรวมทั้งจะได้รับเงินตอบแทนในรูปของเงินปันผลตามสัดส่วนการลงทุนนะครับโดยปัจจุบันครับ TRC ก็ยังคงเดินหน้าที่จะลงทุนในโครงการใหม่ๆอย่างต่อเนื่องครับเตรียมเข้าไปประมูลงานใหม่มูลค่าถือว่าสูงทีเดียวประมาณสัก 50,000 ล้านบาทก็แบ่งเป็นงานก่อสร้างตัวโครงการเหมืองแร่โปแตสอาเซียนอันนี้ 30,000 ล้านบาทซึ่งบริษัทนั้นน่าจะได้รับงานเกือบจะ 100% นะครับมีความชัดเจนภายในสิ้นปีนี้รวมทั้งงานเดิมที่เป็น core business นะครับธุรกิจหลักก็คืองานวางระบบท่อ Oil and Gas ครับ 20,000 กว่าล้านบาทนะครับก็ยังคงมีงานออกมาอย่างต่อเนื่องจากกลุ่มปตท.ซึ่งถือว่าเป็นลูกค้าใหญ่ของบริษัทนอกจากนี้เองครับก็เข้าไปร่วมไม้ร่วมมือกับพันธมิตรจากประเทศจีนนะครับ China Railway เตรียมที่จะเข้าประมูลโครงการรถไฟรางคู่ที่จะมีการเปิดประมูลอีกหลายโครงการด้วยนะครับพูดถึงภาพรวมครับตอนนี้เองเขาก็มีงานเข้ามาในมือแล้วค่อนข้างเยอะดูได้จากตัว backlog ล่าสุดนะครับที่ตอนนี้บริษัทนั้นตุนเอาไว้แล้วประมาณสักกว่า 6,000 ล้านบาทด้วยกันหลักๆเลยยังเป็นตัวงานที่เป็น core business นะครับคืองานประเภทวางท่อก๊าซนะครับปัจจุบันนั้นสัดส่วนนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ 4,000 กว่าล้านการก่อสร้างปิโตรเคมี 1,500 กว่าล้านแล้วก็งานของภาครัฐนะครับเป็นงานอย่างการก่อสร้างถนนงานซ่อมแซมถนนนะครับก็มีงานเข้ามาประมาณสักกว่า 800 ล้านบาทนะครับซึ่งบริษัทเองก็มั่นใจว่าตุน backlog ขนาดนี้รายได้นั้นน่าจะตามเป้านะครับอย่างปีนี้มีการตั้งเป้าครับว่ารายได้รวมนะครับน่าจะจบปีอยู่ที่ประมาณสัก 3,500 ล้านบาท หลังจาก 6 เดือนที่ผ่านมานะครับก็มีรายได้แล้วประมาณสัก 1,700 กว่าล้านบาท และเขาก็มองนะครับว่าภายในอีก 4 ปีข้างหน้าปี 2562 รายได้รวมนะครับน่าจะแตะ 10,000 ล้านบาทด้วยกันนะครับก็คิดเป็นอัตราการเติบโตเฉลี่ยปีละประมาณ 20%ซึ่งปี 2562 เขาบอกว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ TRC นะครับหลังจากที่จะรับรู้รายได้จากการขายปุ๋ยโปแตสเข้ามานะครับหลังจากที่เริ่มกำลังการผลิตน่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเร่งต่อผลประกอบการของบริษัทในระยะยาวครับส่วนภาพของการลงทุนนะครับ Money Wise Consensus ครับไปสำรวจมุมมองของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ยังคงแนะนำซื้อหุ้นของ TRC นะครับมองว่าผลประกอบการคงจะเติบโตอย่างต่อเนื่องตามงานของภาครัฐตามงานของภาคเอกชนที่จะมีออกมาโดยเฉพาะในกลุ่มของ PTT ปตท.ครับที่ประกาศแผนการลงทุน 5 ปีออกมาเป็นที่เรียบร้อยรวมทั้งโอกาสในการเข้าไปรับงานก่อสร้างพื้นฐานของทางรัฐบาลครับโครงการรถไฟทางคู่การซ่อมแซมถนนสายใหม่ตัวโครงการมอเตอร์เวย์ที่จะเกิดขึ้นเป็นโอกาสครั้งสำคัญของ TRC ส่วนอีกหนึ่งโครงการสำคัญนะครับอย่างตัวเหมืองแร่โปแตสอาเซียนนะครับก็จะรับรู้รายได้ในเรื่องของการจ่ายเงินปันผลตามสัดส่วนการลงทุนแล้วก็เป็นรายได้ที่เข้ามาแบบสม่ำเสมอด้วยลดในเรื่องของความเสี่ยงนะครับจากโครงการของภาครัฐนะครับที่อาจจะมีความผันผวนตามภาพของเศรษฐกิจจึงยังคงแนะนำซื้อหุ้นของ TRC DPS นี่ให้ไว้2บาท48 สตางค์บัวหลวงให้ไว้2บาทกับ30 สตางค์ครับ